กินบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยค่ะ อร่อยน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นมาก
มา
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยค่ะ มานะคะ มาลองชิมร้านป้าอร่อยมากๆ
ป้าขายยอดวันหนึ่งอ่ะได้กี่ถ้วยครับประมาณ
ถ้าขายหมดเลยอะนะ มันก็อยู่ที่ประมาณเกือบ สี่สิบ ถ้วย สี่สิบ ถ้วย ห้าสิบ ถ้วย
แต่ป้ายังยืนยันจะขายราคานี้ต่อไปไหมครับ
ค่ะ ขายราคานี้แหละค่ะ เพราะว่าก็ช่วยเหลือคนที่เขาไม่ค่อยมีด้วยเหมือนกัน
ได้เยอะ กว่า เอ่อกว่าทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ ค่ะถูกแพงไม่ว่าแต่ว่าขอให้อร่อยแค่นั้น
ห้าสิบบาทได้กินหมดไหม
กินสองคนค่ะ
ที่เด็ดคือเนื้อเปื่อยนะครับ สั่งไปเลยครับ เล็กเนื้อเปื่อย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมว่าผมก็กินแต่ร้านนี้เคยกินแต่ร้านนี้ใช่ครับ
กินแต่ร้านนี้เลย เคยเห็นไหมครับราคานี้
ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอค่ะ
ไม่เคยเจอเลยเนาะ
ใช่ ของอะไรก็แพง แต่เขาขายได้ไงราคานี้
เนี่ยครับชิ้นเนื้อผมจะนับให้ดูก่อนนะว่าชิ้นเนื้อได้กี่ชิ้นหนึ่ง
เก้าสิบดูนะคุณดูไปด้วยกันนะสิบเอ็ด
ดูนะครับที่หมกอยู่ข้างล่างนี่อีกนะตกใจแล้วตกใจอีกอะกับราคานี้อะนี่คือเส้นพิเศษที่ป้าให้อ๋อ นี่ห้าสิบบาทนะครับเนี่ย ดูทุกคน <laughs> ผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีดูทุกคนดู
บิวต่ายไทเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ Pattaya นะครับอำเภอบางละมุงจังหวัด Chonburi ผมจะพาทุกคนมาดูร้านเด็ดอีกร้านนึงเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อพ่วงข้างเป็นคล้ายๆป๊อกๆนั่นแหละครับแต่ไม่ใช่ป๊อกๆนะเป็นร้านที่ผมมาเจอโดยบังเอิญร้านป้าจะอยู่ติดกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสาขา Pattaya ซอยสยามคันทรีคลับหน้าวัดสันตรงนี้เลยร้านป้าขายเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ขายในราคาถูกมากๆเลยขายในราคาสี่สิบบาทพิเศษห้าสิบเกาเหลาห้าสิบพิเศษหกสิบขายถูกไหมล่ะครับทุกคนคำว่าขายถูกนี่ทำให้ผมตกใจไม่พอวันนั้นผมได้ชิมดูผมบอกได้เลยว่าได้เยอะมากๆเลยทำไมป้าให้เยอะขนาดนั้นเป็นเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยอย่างเดียวเลยจะไม่มีเนื้อสดเป็นเนื้อตุ๋นลูกชิ้นแค่นั้นนะครับและลูกชิ้นของป้านี่เป็นลูกชิ้นเนื้อแท้ด้วยนะผมพาทุกคนมาดูร้านนี้เพื่อหวังว่านะครับให้ทุกคนมาอุดหนุนป้ากันเยอะๆนะครับเพราะว่าป้าขายในราคาถูกขนาดนี้แล้วป้าอาจจะได้กำไรน้อยนะครับถ้าป้าขายได้น้อยผมอยากให้ทุกคนมาสนับสนุนป้าและช่วยป้ากันหน่อยนะครับถ้าเราซื้อกันเยอะๆเท่าไหร่แล้วป้าก็จะได้กำไรเยอะขึ้นไปด้วยก่อนรับชมคลิปก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยขอ หนึ่งหมื่น ซับภายในปีนี้ด้วยนะครับไปครับไปไปชิมดูว่าร้านป้าจะเด็ดจะอร่อยขนาดไหนไปครับไปครับไปครับไป
นั่งข้างหลังอย่าตกใจนะ เขามาถ่ายคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองโทรกดไป ตัวเหลา
เกาเหลาเปื่อย น้ำข้น
ตัวเหลาน้ำข้นนะ
พี่มากินบ่อยไหมครับ
ก็กินบ่อยครับพี่ ทุกวันเลยครับพี่
ทุกวันเลยเหรอ พี่พี่ซื้ออะไรบ้างครับส่วนใหญ่
อ่าเกาเหลาเนื้อเปื่อยครับ
เกาเหลาเนื้อเปื่อย
ครับ
พี่กินทุกวันเลย ที่ป้ามาขายนะ
ครับอร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
แล้วได้เยอะไหมพี่ว่า
ได้เยอะครับคุ้มค่าครับ
ตามร้านทั่วๆไปไม่ได้ขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
หนูพิเศษด้วยธรรมดาลูก
ธรรมดา
เอาน้ำตกไหม
จ้ะ
ค่ะ
กินบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยค่ะ อร่อยน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นมาก
มา
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยค่ะ มานะคะ มาลองชิมร้านป้าอร่อยมาก
ทุกครั้งที่สั่งนะสั่งเส้นอะไรครับ
ๆ เส้นหมี่ค่ะ
สั่งทุกทีธรรมดา
ใช่ เพราะว่าป้าให้เยอะอยู่แล้ว
ป้าให้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ผูกท้องกับร้านนี้กี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็จริงๆก็อยู่มาก็ประมาณห้าหกปีแล้วค่ะ แต่ก็มากินป้าประจำเลย อร่อยจริงๆค่ะ ลองมาชิม อร่อย
สวัสดีครับป้า
จ้ะ สวัสดีจ้ะ
ป้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเอื้องค่ะ
ป้าเอื้องนะครับเนาะ
จ้ะ
ป้าเอื้องขายมานานหรือยังครับ
สอง ปีแล้วค่ะ
สองปีแต่ก่อนป้าทำอะไรครับนะ
จ้ะ ทำงานโรงแรมค่ะ
ทำงานโรงแรม
เมื่อก่อนนี้ทำแม่บ้านของโรงแรม
แล้วทีนี้ป้าลาออกมา
จ้ะ
ก็เลยมาขายก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอครับ
ค่ะ
แล้วป้าได้สูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากไหนครับ
อ๋อ พอดีแฟนเขา อ่า อยู่บ้านเขาขายกับป้ามา ป้าเขาอะ ก็เลยเอาสูตรจากเขามา มาขาย
อ๋อแฟนขายอยู่แล้ว
แฟนเขาขายอยู่กับป้าเขาบ้านนอกอะค่ะ ที่นครสวรรค์เมื่อก่อนไง
อ๋อ
พอมาขายก็เอาสูตรมาทำกันเองมาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วทีนี้ป้าขายแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลยเหรอ
จ้ะ ขายแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ แต่
ป้าขายชามเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท
จ้ะ
แล้วราคาพิเศษล่ะครับ
<chuckles> พิเศษ ห้าสิบ ค่ะ ธรรมดาสี่สิบ
เกาเหลาล่ะ
เกาเหลา ห้าสิบ พิเศษ หกสิบ ค่ะ
อืมป้าขายราคานี้
ค่ะ
มีกำไรไหมครับเนี่ย
มันก็มีได้นิดหน่อยค่ะ <chuckles>
มีเนื้ออะไรมั่งครับ
ก็เมื่อก่อนนี้ขายเป็นเนื้อสดด้วย แต่ช่วงนี้เนื้อสดมันแพง ก็เลยขายแต่เนื้อเปื่อยอย่างเดียวค่ะ เนื้อเปื่อยลูกชิ้นค่ะ
เนื้อเปื่อยลูกชิ้น
ค่ะ
เห็นป้าใส่ลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อมียี่ห้อด้วยนะ
ค่ะ เป็นของ เอ็ม อาร์
แล้วป้าขายเนื้อตุ๋นนี่วันละกี่โลครับนะ
วันละ หก โล
ป้าขายยอดวันหนึ่งอ่ะได้กี่ถ้วยครับประมาณ
ถ้าขายหมดเลยอะนะ มันก็อยู่ที่ประมาณเกือบ สี่สิบ ถ้วย สี่สิบ ถ้วย ห้าสิบ ถ้วยตก
ป้าจะมาเปิดร้านกี่โมงครับ
สิบ โมงถึงบ่ายสาม
สิบโมงถึงบ่ายสาม
ค่ะ
แต่ป้ายังยืนยันจะขายราคานี้ต่อไปไหมครับ
ค่ะ ขายราคานี้แหละค่ะ เพราะว่าก็ช่วยเหลือคนที่เขาไม่ค่อยมีด้วยเหมือนกัน บางทีเขาก็อยากกิน แต่เขาไม่มีตังค์ อย่างเงี้ย
ไม่เข้าเนื้อสักวันใช่ไหมป้า
ไม่ ไม่ค่ะ ไม่เข้าเนื้อ
ไม่เข้าเนื้อ
แต่มันก็มีไม่มากค่ะ
ได้ไม่มาก
ใช่ ถ้า ถ้าขายหมดเลยมันถึงจะได้เยอะ
อืม
ถ้าขายไม่หมดมันก็ได้นิดหน่อยค่ะ
แล้วลุงวิ่งขายแถวไหนครับเนี่ย
ลุงวิ่งขายแถวมิตรกมลไปทางโน้นน่ะค่ะ ขึ้นไปทางอ่างมาบประชัน ไปทางมิตรกมลน่ะ
อ๋อ
ลุงก็ขายเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ชื่อเขาชื่อลุงณนครสวรรค์ก๋วยเตี๋ยวลุงณนครสวรรค์
ป้าครับเอาฝากร้านหน่อยครับป้าเผื่อ เอฟ ซี หลายๆคนอยากติดตามมาแล้วมากินที่ร้านป้า
ค่ะก็ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อนครสวรรค์ของลุงณด้วยนะคะ จอดอยู่ข้างธนาคารไทยพาณิชย์และตลาดไร่วนาสินค่ะ ขอให้มาซื้อกันเยอะๆนะ
มาอุดหนุนช่วยป้าหน่อยนะครับเนาะ
เออค่ะ ช่วยป้าซื้อเยอะๆจ้า
ใครที่อยู่ใกล้เคียงแถวนี้ก็มาอุดหนุนป้าหน่อย โอเคครับป้าครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินบ่อยไหมครับ
กินบ่อยครับ
เป็นไงครับราคานี้
ถูกครับ อร่อยดีด้วย
ถูก มากินประจำเลยเหรอ
ก็ไม่ค่อยประจำครับ สองอาทิตย์ทีครับ
โอ้สองอาทิตย์มาที ทำไมครับไม่ได้อยู่แถวนี้เลยหรือว่า
ก็อยู่แถวนี้ครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้หยุดครับ
แล้วราคานี้สี่สิบบาทนี่ได้เยอะไหมครับ
ได้เยอะครับ เยอะ ได้เยอะ อิ่มด้วยครับ
แล้วรสชาติอ่ะ
อร่อยครับ
ทุกครั้งที่มาสั่งในสั่งอะไรครับ
เส้นเล็กครับ
เส้นเล็กเนื้อ
ครับ
ธรรมดา
ครับ ธรรมดาครับ
เคยสั่งพิเศษไหม
ไม่ครับ
ธรรมดานี่ก็แบบ
อิ่มแล้วครับ ธรรมดาก็อิ่มแล้วครับ
มากินบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
เป็นคนแถวนี้เหรอครับ
บ่อยมาก ไม่ใช่ค่ะ คนสัตหีบค่ะ แต่ว่ามาขายของแถวนี้ให้น้าค่ะ ก็มาทีไรก็จะต้องกินกับของป้าตลอด เนื้ออร่อย ชอบ
ได้เยอะไหมครับ
รสชาติอร่อยค่ะ ได้ได้เยอะค่ะ ได้เยอะกว่าเอ่อกว่าทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ
น้ำซุปนี่เข้มข้นเลยครับ
เข้มข้น เราไม่ได้มองที่ว่าได้เยอะได้น้อยราคาถูกแพงไม่ว่าแต่ว่าขอให้อร่อยแค่นั้น
อ
เคยืเจอราคาแบบ
ม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะแพงแต่ว่าไม่อร่อยก็มีค่ะ
มากินบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยค่ะ
ฝากท้องไปกับป้านานแค่ไหนแล้วนะ
ตลอดเลยอะเว้ย <chuckles> มา
ตั้งแต่ป้ามาขายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สั่งพิเศษหรือธรรมดาครับ
ก็พิเศษอะค่ะ แล้วแต่บางวัน
วันนี้พิเศษไหมครับเนี่ย
วันนี้ธรรมดา
โอ้วันนี้ธรรมดาได้เยอะขนาดนี้นะเคยเห็นไหมราคาก๋วยเตี๋ยวเนื้อสี่สิบบาท
ไม่เคยเห็นค่ะ
ไม่ค่อยมีเนาะ
จ้ะ
ห้าสิบบาทนี่กินหมดไหม
กินสองคนค่ะ <chuckles>
ห้าสิบบาทกินสองคนเลย
จ้ะ
โอ้อร่อยมากครับ ได้เยอะมากครับ
ห้าสิบบาทนะ
เออจุกจุกถึงใช้คำว่าจุกจุกเลยครับ
กินแทบไม่หมดใช่ไหมเมื่อกี้
เอออร่อยมาก เนื้อแต่เนื้อดีมากครับ เนื้อไม่สาบไม่เหม็น เนื้อเปื่อยเด็ดมากครับ ที่เด็ดคือเนื้อเปื่อยนะครับ สั่งไปเลยครับ เล็กเนื้อเปื่อยน้ำตก สุดจัดประหลัดบอก
โอ้ มากินบ่อยไหมพี่
บ่อยครับ
พี่ทำงานอะไรครับเนี่ย
ครับ รดน้ำครับ
สี่สิบบาทนี่คุ้มไหม
คุ้มครับ
ได้เยอะไหมพี่ว่า
ได้เยอะ
พี่เคยเห็นไหมราคานี้สี่สิบบาทแล้วได้เยอะขนาดนี้
ก็ไม่ค่อยนะพี่
แถวนี้มีไหมที่พี่ขับรถน้ำไปเนี่ย
อืมแถวนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมว่าผมก็กินแต่ร้านนี้เคยกินแต่ร้านนี้ใช่ครับ
กินแต่ร้านนี้เลย มากินร้านนี้บ่อยไหม
บ่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
สี่สิบบาทเนี่ยคุ้มไหม
คุ้มค่ะ อิ่ม
มีมีไหมที่อื่นมีไหมราคาสี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ที่อื่นไม่มีนะ มีห้าสิบ สี่สิบไม่ค่อยมี
สี่สิบนี่ได้เยอะไหมครับร้านนี้
เยอะค่ะ อิ่มด้วย แม่ค้าใจดี
เคยกินพิเศษไหมครับ
ไม่เคยค่ะ สี่สิบก็อิ่มแล้ว โอ้โห ไม่ต้องพิเศษหรอก
ครับป้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาขายกล้วยเลย
วันนี้ไม่ได้มาขายกล้วย ไม่ได้ขายข้าวเหนียวปิ้งค่ะ
อืมปกติขายอยู่ข้างร้านกับร้านป้าเอื้องนะครับ
ใช่ค่ะ
ขายกล้วยปิ้ง
กล้วยฉาบ
กับกล้วยฉาบ
ใช่ เป็นกล้วยอบ
นี่กล้วยฉาบเบรกแตก
เบรกแตกอบเนย แล้วก็กล้วยเค็ม กล้วยหวานค่ะ
วันนี้ผมไม่ได้เก็บภาพไว้ให้ดูนะ
ค่ะ <laughs>
ป้าไม่ได้มาขาย
เป็นวันจันทร์น่ะค่ะ วันเสาร์ เพราะหยุดเสาร์อาทิตย์อะค่ะ
กินร้านป้าเอื้องมานานหรือยังครับ
อา กินร้านป้าเอื้องมา สอง ปีแล้วค่ะ
อ่ารสชาติเป็นไงครับเนี่ย
รสชาติอร่อยค่ะ ถูกใจค่ะ
ได้เยอะไหม
ได้เยอะมาก
เคยเห็นไหมครับราคานี้
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอค่ะ
ไม่เคยเจอเลยเนาะ
ใช่ ของอะไรก็แพง แต่เขาขายได้ไงราคานี้
อือหือ
<laughs>
เนาะ แล้วเคยสั่งพิเศษไหมครับ
ไม่สั่งพิเศษ เพราะว่า เพราะว่าธรรมดาก็กินไม่หมดแล้วค่ะ
โอ้โหนี่แหละนี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอาเส้นอ่าบะหมี่เหลืองนะครับบะหมี่เหลืองแห้งก่อน วันนี้ขอจะขอเบิ้ลสองชาม
จ้ะ
<laughs> ได้มาแล้วนะทุกคน นี่คือบะหมี่ ในราคาสี่สิบบาทพูดได้เยอะครับผมบอกตรงๆว่าได้เยอะมากเลยป้าให้เยอะมากเลยนะ ถามว่าทุกวันนี้แทบจะไม่มีแล้วนะที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วราคาสี่สิบบาทห้าสิบบาท สี่สิบบาทนะครับเนี่ยเนี่ย เอาง่ายๆนะชิ้นเนื้อเนี่ยชิ้นเบ้อเริ่มเลย เนี่ยครับ เนี่ยดูนะ ชิ้นเนื้อตุ๋นป้านี่คือเบ้อเริ่มใหญ่เบ้อเริ่มเลย ผมบอกได้เลยว่าคำว่าถูกนี่ถูกไม่พอนะครับ ทุกร้านที่ผมจะไปทำคลิปนะครับผมจะไปชิมก่อนเลย พอชิมเสร็จแล้วผมค่อยจะมารีวิวนะครับร้านไหนอร่อยร้านไหนเด็ดเนี่ยผมค่อยจะมารีวิวเนี่ยครับอย่างร้านป้าเอื้องนี่ผมบอกได้เลยว่าทีเด็ดเลย เนี่ยครับชิ้นเนื้อผมจะนับให้ดูก่อนนะว่าชิ้นเนื้อได้กี่ชิ้นหนึ่ง
สองสามสี่ห้าที่นี่ใหญ่เลยนะครับที่นี่ใหญ่เลยห้าแล้วหก เจ็ดแปด โอ้ยหกอยู่ที่เป็นอีกเยอะครับเก้าสิบดูนะคนดูไปด้วยกันนะสิบเอ็ด
ดูนะครับที่หมกอยู่ข้างล่างนี่อีกนะ หมูสิบกว่าชิ้นน่ะ สิบกว่าชิ้น ลูกชิ้นเนื้ออีกหนึ่ง สอง ขายในราคานี้สี่สิบบาทนะขายไปได้ยังไง ดูนะครับ เส้นบะหมี่ของป้านี่ก็แบบจะได้พอมาพอประมาณนะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะก็สี่สิบบาทธรรมดาบะหมี่หนึ่งก้อนแต่ก็เยอะแล้วนะ บะหมี่หนึ่งก้อนเนี่ยเนี่ยดู ไม่ผมตกใจแล้วตกใจอีกอะกับราคานี้ป้าขายได้ยังไง พูดมาน้ำลายสอนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลองชิมเส้นไปก่อนเลยเนี่ยครับทุกคนดูนะ เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ ไปเลย เหนียวนุ่มเลยนะ <laughs> คำใหญ่เกินติดคอหูเส้นอร่อยครับป้าจะให้มาดู เนี่ย เนื้อ ได้เยอะมากนะใช้คำว่าได้เยอะมากเลย ผักบุ้งป้าจะใช้เป็นผักบุ้งเย็นตาโฟนะครับ เนี่ย มาชิมเนื้อนะครับชิมเนื้อชิ้นนี้เลย ดูนะทุกคนโอ้โหน้ำลายสอนะครับน้ำลายสอไม่เลย <laughs> อือ อร่อยครับเนื้อป้านี่จะนุ่มนะไม่เชิงว่าเป็นการตุ๋นยาจีนแต่เป็นเนื้อที่แบบตุ๋นมาอย่างดีอ่ะ อร่อย ส่วนใหญ่ร้านป้านี่คือจะเป็นลูกค้าประจำนะครับเป็นร้านลับๆที่ยังไม่มีใครรู้นะครับเนี่ย ชิมครับ อืม เด็ด ถือว่าเด็ดมากนะ อืม ได้เยอะนะครับแต่ผมจะเบิ้ลให้ทุกคนได้ดูนะ เอาเป็นบะหมี่น้ำนะ กินก่อนนะครับ อืม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวผมจะขอเบิ้ลอีกชามก่อนนะครับ เอาเป็นบะหมี่น้ำนะทีนี้ พิเศษด้วยนะ นะครับ ป้า ผมเอาเส้น เส้นหมี่นะ เส้นหมี่ขาว
สีขาว
พิเศษนะครับ น้ำครับน้ำ
อ่าน้ำตกหรือน้ำใสคะ
น้ำใสครับ มาแล้วครับผมนี่คือชามที่สองนะ ขอเบิ้ลอีกชามที่สองนะครับเพื่อเพื่อนๆดู นี่ เอาผมจะกีบตะเกียบขึ้นมาครั้งเดียวเลยนะ นี่คือเส้นพิเศษที่ป้าให้เอา นี่ห้าสิบบาทนะครับเนี่ย ดูทุกคน <laughs> เออ ผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีดูทุกคนดู นี่คือห้าสิบบาท ดู ดูที่ล้นหน้าผมเลย อู้คำว่าพิเศษเนี่ยบางคนก็กินสองคนนะครับ ที่ผมสัมภาษณ์เมื่อกี้อ่ะ กินสองคนถึงจะหมดนะครับ บางคนไม่ยอมสั่งพิเศษเลยล่ะ ผมรีวิวนี่อยู่ติดถนนนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ นี่ ดู โอ้พิเศษ พิเศษนะครับ เดี๋ยวชิมก่อนเลย อืม พูดได้คำเดียวแล้วว่าอร่อยอ่ะ อืม เด็ดครับ เด็ดมากๆเลย เนี่ยครับ ชิมเนื้อ ชิมเนื้อชิมแล้วชิมอีก อร่อยแล้วอร่อยอีกครับ
One hour later.
หมดแล้วนะครับทุกคน นี่ช้อนสุดท้ายแล้ว คำสุดท้ายเลยนะ สองถ้วยวันนี้ อืม โอ้ จุกเลยครับ อิ่มเลย ผมไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเยอะขนาดนี้นะ ผมแค่ลองให้เพื่อนดูเฉยๆฝากมาอุดหนุนป้ากันเยอะๆนะครับ ป้าจะตั้งร้านอยู่ตรงนี้แหละครับ หน้าวัดสันข้างกับธนาคารไทยพาณิชย์ ติดกับเนี่ยครับตลาดไร่วนาสินมาอุดหนุนป้าเยอะๆนะครับ เห็นใจป้ากันด้วย ป้าขายในราคานี้คือราคาที่ถูกที่สุดแล้ว และให้เยอะขนาดนี้ ป้าจะได้กำไรจากเราที่เรามากินกันเยอะๆนะครับ รับชมคลิปจนจบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ ไปแล้วครับ อร่อยมาก เด็ด